แต่งหน้า everyday look ใสๆเบาๆ แบบสวยใสไร้สิวเตรียมผิวกันก่อนนะใช้สกินแคร์ซีรีส์ใหม่จาก
มา จะ
Oriental Princess Natural Acne Care เป็นสิวอยู่เนี่ย
ใคร
บอกเลยว่าชอบแน่นอนตัว
ลงเป็น
Treatment Serum ก่อนตัวนี้เป็นเซรั่มลดปัญหาสิวเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ตัว และ
Clove Extract ช่วยต้านการอักเสบแต่ยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวอยู่เซรั่มบางเบา
เนื้อ
ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะทาแล้วผิวจะนุ่มๆแบบนี้เลยสิวอักเสบแห้งไวยุบตัวลงใน
สิว
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครีมแต้มสิวแบบมีสีตัวนี้คือใช้เป็นคอนซีลเลอร์ได้ดีเลย
ต่อ ตัว
คือดีมากจะช่วยปกปิดพวกรอยสิวได้ดีแถมยังช่วยให้สิวยุบไปพร้อมกันด้วยนะ
น้อง
เริ่มแต่งหน้ากัน เครื่องสำอางวันนี้จะใช้ของ Oriental Princess นะ งานผิววันนี้จะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นรุ่น Ultimate Coverage เป็นแป้งผสมรองพื้นคุมมัน แปด ชั่วโมง ตัวนี้คือปกปิดดีมาก จะทาให้ดู ให้ดูข้างที่ทาแล้วกับยังไม่ทา ข้างที่ทาแล้วก็คือเนียนกริบมากงานผิวเสร็จแล้วนะคะต่อด้วยงานคิ้วค่ะ
ลง มา
จะใช้เป็นตัวนี้เลยจะเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ
น้อง
มาพร้อมกับหัวแปรงตัดเฉียงแบบนี้ ตัวนี้เนื้อเขาก็จะนุ่มๆ เขียนง่ายเสร็จก็ใช้ด้านหัวแปรงของเขาค่อยๆ
เขียน
blend นะคะ ก็จะดูธรรมชาติมากขึ้น มาต่อที่งานตานะคะ ลงอายแชโดว์กันก่อนเป็นสีสว่างนะคะ
ใช้
ลงให้ทั่วเปลือกตา จากนั้นใช้สีโทนส้มชมพูนะคะ ลงให้ทั่วกลางตาเลยแล้วใช้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ
เสร็จ
ลงตรงช่วงหางตาแปรงค่อยๆ
ใช้
blend นะคะ ให้ดูเหมือนขัดเบ้าเล็กๆ มาเขียนตากันต่อนะคะ จะใช้เป็น inner eyeliner ขอบตาด้วยแล้วก็ลากไปตรงหางตาต่อนี่คือติดทนนะคะ
เขียน ตัวนี้
กันน้ำกันเหงื่อไม่เยิ้ม ใกล้เสร็จแล้วมาปัดมาสคาร่ากันต่อเลย รุ่นนี้คือดีนะ กันน้ำปัดแล้วขนตาเรียงเส้นสวย ปัดแก้มต่อจะใช้เป็น blush on รุ่นนี้ สีน้องจะออกชมพูพีชๆนะน่ารักมาก สีน้องค่อนข้างชัดนะคะ เวลาปัดก็เบาๆมือนิดนึงเสร็จคือสีน่ารักมาก
ปัด
แก้มเราจะดู glow ๆแบบนี้เนี่ยนะ สุดท้ายจะทาเป็นลิปนะคะ วันนี้อยากได้ลุคใสๆ ตัวนี้ทาแล้วจะได้สีออกแดงๆเรื่อยๆ ธรรมชาติธรรมชาติตรงที่เขามี
ชอบ
เอส พี เอฟ สิบห้า ป้องกันแสงแดดได้ด้วย Finish look วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ ไปแต่งตามกันได้ง่ายๆเลยนะ